การอ่านให้คุณมากกว่าความมั่งคั่ง การอ่านเป็นการเรียนรู้ที่ไม่รู้จบครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นวัยไหน เด็ก ผู้ใหญ่ วัยเรียน วัยทำงาน หรือวัยเกษียณ ก็ต้องอ่านครับ ย้ำนะครับว่าก็ต้องอ่าน
Okay.
ยิ่งตอนนี้โลกของเราเปลี่ยนแปลงไปมาก ยิ่งต้องอ่านมากนะครับ เดี๋ยวจะตามโลกไม่ทัน แต่ถ้าบางคนไม่ชอบอ่าน ก็หันมาฟังหนังสือเสียงก็ได้นะครับ ตอนนี้มีให้เลือกฟังเยอะเลยครับ ในช่อง YouTube ของผมก็มี ในช่อง YouTube ของผมก็มี และประโยชน์จากการอ่านเนี่ยมีอะไรบ้าง มันมีมากกว่าความมั่งคั่งไหม มาดูกัน หนึ่ง การอ่านลดความเครียดได้ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ การอ่านเรื่องที่มีสตอรี่ ปะติดปะต่อเรื่องราว มีการเล่าเรื่องอย่างนวนิยาย เรื่องสั้น หรือวรรณกรรมต่างๆ สมองของเราจะผ่อนคลาย ช่วยให้เราติดตามเรื่องนั้นไปด้วย และผมแนะนำนะครับ ให้เริ่มจากการอ่านเรื่องที่เราสนใจก่อน เริ่มจากเรื่องง่ายๆ และเพิ่มระดับความยากเข้าไปจะดีกว่าครับ จะได้ไม่เครียด
Okay.
ข้อสอง การอ่านมีความรู้เพิ่มขึ้นแน่นอนครับ ได้ชัวร์ตามหัวข้อเลยครับ ประโยชน์มาเต็ม ต่อให้เป็นหนังสือการ์ตูนก็เถอะครับ หรือหนังสือตลกต่างๆ ก็จะมีความรู้แทรกอยู่ในนั้น หรือถ้าใครบางคนมีงบน้อย อยากได้ความรู้ ก็มีช่องทางอื่นๆ ให้เราเลือกหาความรู้ได้นะครับ ผมแนะนำนะครับ มาฟังหนังสือเสียงใน YouTube ช่องของผม ใน YouTube ช่องของผม หรือฟังในพอดแคสต์ ใน Facebook ก็มี หรือแหล่งความรู้อื่นๆ เช่น ห้องสมุดประชาชน ห้องสมุดมหาวิทยาลัย ก็มีหนังสือให้เลือกเยอะนะครับ ผมว่าอยู่ที่เรามากกว่าว่าเราจะไปหาความรู้นั้นหรือเปล่า ข้อสาม การอ่านช่วยกระตุ้นสมองและหัวใจ จากผลการวิจัยระบุว่าร่างกายและสมองที่ถูกกระตุ้นนั้น จะช่วยชะลอโรคอัลไซเมอร์และโรคจิตเสื่อมได้ เหมือนกับการสร้างกล้ามเนื้อให้กับร่างกาย แต่นี่แตกต่างกันที่เราสร้างกล้ามเนื้อให้กับสมองเราครับ ยิ่งเราอ่านมากสมองเรายิ่งแข็งแรงขึ้น และยังช่วยให้คุณห่างไกลโรคสมองเสื่อมได้อีกครับ แม่ดีจริงๆ ข้อที่สี่
Okay.
การอ่านช่วยให้เรามีคำศัพท์เพิ่มในหัวมากขึ้น เวลาเราทำงานหรือทำรายงานส่งอาจารย์ เคยไหมครับ บางทีเรานึกคำศัพท์ไม่ออก ไม่รู้จะเขียนยังไงดี แต่พอเราได้อ่านเยอะๆ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย คำศัพท์มาเต็มเลย ผมแนะนำนะครับว่าให้อ่านของนักเขียนไทยและนักเขียนระดับโลกด้วยนะครับ
Okay.
เช่น นิ้วกลม ทีฮาร์ฟเอเคอร์ สตีเฟนคิง กาเบรียล กาเซียมาเกส ความรู้จะได้หลากหลาย ข้อที่ ห้า การอ่านช่วยเพิ่มและปรับปรุงความจำให้เราดียิ่งขึ้น เวลาคุณอ่านหนังสือ เคยสังเกตไหมครับ ว่าคุณจะจำเรื่องนั้นได้ ก็เพราะสมองของเราสามารถจดจำเรื่องที่อ่านได้ไงครับ แต่พอเราได้อ่านเรื่องใหม่ๆ สมองของเราก็สามารถจดจำเพิ่มได้อีก สมองจะหลอมช่องว่างระหว่างเซลล์ประสาท เมื่อเรามีการจดจำสิ่งใหม่เข้าไป พูดง่ายๆก็คือช่วยให้คุณสามารถจดจำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นนั่นเอง ข้อที่ หก การอ่าน ช่วยให้เรา มีโฟกัสได้ดียิ่งขึ้น ถามว่าการอ่านหนังสือหนึ่งเล่มใช้เวลานานไหม อย่างผมก็ประมาณ หนึ่งอาทิตย์ แต่ถ้าเล่มไม่หนามากก็แค่วันเดียว รวดเดียวจบ นี่แหละครับที่ทำให้ผมจดจ่อและมีโฟกัสครับ อย่างบางทีเราเล่นมือถือ หรือเล่น Facebook เราจะสไลด์ไปเรื่อยๆ สไลด์ไปยาวๆ เหมือนสมองของเราไม่อยากโฟกัสอะไรนานๆ อย่างเงี้ยจะกลายเป็นโรคสมาธิสั้นนะครับ ลองมาอ่านหนังสือสิครับ ช่วยบำบัดได้จริงๆนะ และสุดท้ายข้อที่ เจ็ด การอ่านจะช่วยให้เราจิตใจสงบยิ่งขึ้น เมื่อเราหาหนังสือดีๆมาอ่านสักเล่ม จะช่วยทำให้เราจิตใจสงบครับ ทำให้เรามีโฟกัสที่ดี และทำให้รู้สึกจะลงใจขึ้น ผลการวิจัยระบุว่าการอ่านหนังสือบางประเภท ช่วยทำให้ลดความดันเลือดได้ด้วยนะ หรือการอ่านหนังสือบางประเภท เช่น คำคม หนังสือให้กำลังใจ การพัฒนาตัวเอง จะช่วยทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจ ทำให้เกิดอะไรขึ้น ทำให้เราสามารถนำไปสร้างความมั่งคั่งให้เราได้ครับ อย่างหนังสือ เล่มนี้ ถอดรหัสลับ สมองเงินล้าน คนเขียนคือ T. Harv Eker ผมแนะนำครับ จบแล้ว เป็นไงครับ การอ่านได้ประโยชน์มากมายมหาศาลเลยใช่ไหมครับ ได้ฟังและอยากอ่านหนังสือบ้างไหมครับ อย่างที่ผมพูดไป เราลองอ่านหนังสือเล่มที่เราชอบก่อน เล่มง่ายๆ อ่านง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ พออ่านจบ แล้วค่อยๆขยับไปที่เล่มอื่นๆ อ่านมากขึ้น สมองของเราก็จะมีความจดจำได้ดียิ่งขึ้น พอเรามีความรู้ ความคิดก็จะตามมา ความมั่งคั่งก็จะตามมาด้วยครับ เริ่มวันนี้ความรู้ก็จะมีวันนี้ครับ ไปแล้วครับ แต่ก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ความคิด ความรู้ดีๆ จากผม หนึ่ง จรัญ เอี่ยมชัย สวัสดีครับ